เอ่อมีคำถามเข้ามาจากเพื่อนๆนะครับ หลังไมค์มาถามว่ามี New Balance รุ่นไหนที่ใส่ดีกว่า ห้าสามศูนย์ คำถามนี้โอ้โหผมตอบได้ยากมากนะครับ เพราะถ้าถามผมนะ เอ่อมันเยอะเลยแหละนะ ก็แต่ถ้าจะเอาแค่ลักษณะที่ใส่ดีใน feeling คล้ายๆ ห้าสามศูนย์ แต่ดีกว่านะครับ ตัวแรกผมแนะนำก็คงจะเป็นตัว เจ็ดสี่ศูนย์นะ ถ้า feeling คล้ายๆกันเนาะใส่ดีกว่า ห้าสามศูนย์ แน่นอน feeling ที่เป็นเบาแล้วก็มีความเด้งอยู่เล็กน้อยนะครับ ถ้าจะเป็นรุ่นอื่นนะครับ ถ้า feel แบบคล้ายๆ ห้าสามศูนย์ เนี่ย ก็จะมีตัวที่เป็นรองเท้าวิ่งไปเลย เช่น แปดแปดศูนย์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ หรือ แปดหกศูนย์ อันนั้นก็จะได้ feel รองเท้าวิ่ง อ่ะ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ หรือไม่ก็ ตัว Fuel Cell พวกนี้ก็จะเป็น feel ที่คล้ายๆ ห้าสามศูนย์ แต่มันจะได้ความนุ่ม แล้วก็เด้งมากกว่า ห้าสามศูนย์ ใส่ดีกว่าด้วยนะครับ คงประมาณนี้เนาะ